เนี่ยมึง
หน้าโทรมอ่ะ
กูไปได้ยินข่าวมาเว้ย มีคนที่เข้ามาใหม่อ่ะ
ใคร
มันท้องเว้ยมึง เนี่ยมึงมันท้องเว้ย แต่มึงสังเกตปะหน้ามันใสมากเลยนะเว้ย
เอ้ยมึงแต่เขาบอกว่าปกติคนท้องเนี่ยหน้ามันจะดำหน้ามันจะโทรมมึงสังเกตป่ะเหมือนที่โบราณเขาบอกอ่ะ
อุ้ยแต่ว่ามันใช้อะไรวะ หรือว่า
เฮ้ย
เฮ้ยอย่างที่เขาเคยพูดกันปะวะว่าเวลาคนที่มันมีแฟนมาเจอ
น้ำแตกกูว่าน้ำแตกชัวร์
เขาก็รู้แล้วมึงพูดอ่ะ
ทำไมล่ะมึงน้ำแตกมึงเคยน้ำแตกอ่ะ
เฮ้ยเบาๆมึงบอกเออน่าเกลียดมากอะอะไรอะเบาๆดิ
ก็จะเป็นคน น้ำแตกที่มันเป็นน้ำที่ทาน่ะ
เฮ้ยอย่าเสียงดังมึงเสียงดังมันอุบาทเว้ยเบาๆ
น้ำแตกเนี่ยนะ
ฮะ
เนี่ยครีมน้ำแตกอะไรของมึง
อ้าว
เนี่ยครีมน้ำแตกมึงไม่เคยใช้หรอ
อ้าว เฮ้ยไม่กูคิดอีกน้ำหนึ่ง
นี่มึงรู้ไหมว่าตัวเนี้ยนะชื่อครีมน้ำแตกไม่ใช่น้ำเลยที่มึงคิดแบบนั้นเพราะสมองกูไม่ได้คิดแบบนั้นอยู่แล้ว เนี่ยตัวเนี้ยมันเลิศมากเพราะว่าตัวเนี้ยส่วนผสมเขานำเข้ามาจากประเทศเกาหลี
อุ้ยน้ำเกาหลี
และเนื้อครีมของเขามึงเคยเห็นป่ะปกติครีมที่มันเป็นครีมมาร์กอะเนื้อครีมมันจะหนาหนาแล้วก็แบบทายากแต่อันนี้เนื้อครีมเข้มข้นแต่ว่าเป็นน้ำจ้ะน้ำแตก
อันนี้ก็มาแล้วก็ไม่เป็นผีใช่ไหมที่แบบ
ไม่เป็นเนี่ยมึงดูนะมันจะเป็นน้ำเว้ยคือซึ่งครีมปกติครีมมาร์กอะเนื้อครีมมันจะหนาแต่เนี้ยซึมผิวลงง่ายบางเบารับรองว่าถ้ามาร์กแล้วตื่นเช้ามานะหน้าใสมากกูว่าอีคนเนี้ยที่ท้องใช้อันนี้อยู่ชัวร์ๆที่สำคัญนะ
ข่าว ไม่โซมอ่ะ
ตัวเนี้ยนะมึงทำให้เรากระจ่างใสรอยดำหรือว่าสิวเสี้ยอะไรเงี้ยไม่มีเลยแค่มึงมาร์กไว้คืนนึงอะตื่นเช้ามาแล้วหน้ามึงใสมากอันเนี้ยจริงๆนะพี่ฟิล์มเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขามาบอก
จริงอ่ะ
ว่าเขาแจก20 รางวัลเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะแล้วก็กดติดตามเฟซพี่คนนี้ติดดาวด้วยก็ได้นะจ๊ะแล้วก็แคปหลักฐานที่เราทำครบแล้วเนี่ยมาเมนใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอน2 ทุ่มพี่ฟิล์มจะมาเลือกผู้โชคดีกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะอย่าลืมนะคะมาดูใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะพรุ่งนี้ตอน2 ทุ่มนะจ๊ะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนี่เลยค่ะครีมน้ำแตกเลิศจริงและบอกนะคะว่ารีวิวเขาเป็นหมื่นแสนล้านร้อยล้านพันล้านเยอะ
เยอะไปเยอะไป
เยอะไปนี่ดูข้างหน้าพึบพับพึบพับดึงมาประหยัดค่ะ
ส่วนอันนี้ขอได้ปะล่ะ
อะไรของกู
เฮ้ยไม่มึงก็เอาไปอย่างอื่นมึงก็ไปชิงรางวัลเอามึงก็ไปเน้นเอา
เฮ้ย อะไรเนี่ยก็กู
อันนี้กูก็เอานั่นแหละ